คุณเดเป็นผู้เขียน มีหน้าต้น อันเดียวกันนะ อันนี้อันเดียวกัน ฮะ ใช่ลายมือเดียวกัน แต่ดูว่าเหมือนเป็นตัวตาไม่ค่อยเห็นเลย ก็เลยก็ไม่เห็น ไหนอันไหนหนึ่ง อันไหนหนึ่งตัว ไหนหนึ่ง หนึ่งนี่อันนี้ก็ผม ก็ไหนก็ ห้า สิบหก
เริ่มค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณโดยนางสาวเบญจวรรณบัวขวัญนะคะ จากโครงการสำรวจ สำรวจทำสำเนาดิจิตอลและปริวรรตเอกสารตำรับยาตำรับยานะคะและตำรายาการแพทย์แผนไทย การแพทย์แผนไทยกลุ่มจังหวัดภาคใต้นะคะวันนี้ค่ะได้มีโอกาสมาที่วัดเขาปูนนะคะมาพบกลุ่มของท่านอาจารย์สวนนะคะ ได้เห็นได้พบว่ามีตำรับยานะคะไม่ต่ำกว่า สิบเก้าตำรับนะคะสิบเก้าเล่มนะคะซึ่งสิบเก้าเล่มนี้ค่ะจากการอ่านนะมีไม่น้อยกว่าสองร้อยตำรับนะคะซึ่งเราพบนะคะเราพบทั้งในตำรับในตำรับเอกสารบุตรดำนะคะบุตรดำบุตรดำนี่ลักษณะของบุตรดำนะคะ นะคะแล้วก็ในส่วนของบุตรขาวค่ะนะคะเราพบในส่วนของที่เป็นบุตรขาวนะคะเป็นบุตรขาวที่เป็นทั้งภาษาไทยถิ่นใต้โบราณแล้วก็ภาษาขอมนะคะภาษาขอมค่ะค่ะนะคะเราพบนะคะ เราพบนอกจากนอกจากเป็นตำรับยาแล้วเรายังพบเรื่อง คำสอนนะคะคำสอนแล้วก็คาถายันคาถานะคะ ต่างๆเกี่ยวกับโหราศาสตร์แล้วก็การจับช้างนะคะตำรับยาที่เราพบตำรับที่สำคัญก็เป็นตำรับตำรับยาที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของโรคโรคสตรีแม่หลังคลอดนะคะแล้วก็ยาตานซางเด็กแล้วก็ยาตานขโมยแล้วก็ยาแก้ไข้แก้ไข้ทั้งปวงแก้ไข้สันนิบาตนะคะแล้วก็ตำรับที่สำคัญนะคะที่เราพบที่พระอาจารย์พระอาจารย์เคยเล่าให้ฟังอะค่ะก็จะเป็นตำรับทำงานได้คณะวิจัยได้ได้พบอะค่ะคือตำรับยาเกี่ยวกับ งูทั้งปวงนะคะงูทั้งปวงหมายถึงหมายถึงว่างูชนิดต่างๆนะคะที่เราพบอะค่ะนอกจากนั้นจากการได้สัมภาษณ์พระอาจารย์นะคะพระอาจารย์บอกว่า เมื่อเมื่อเดิมอะค่ะหลวงหลวง หลวงหลวงปู่สวนนะคะก็ได้มีการรักษารักษาคนที่ได้รับพิษงูกัดชนิดต่างๆนะคะที่ในวัดอะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายปู่ฤาษีด้วยนิโยม นี่ปู่ฤาษีเจ้าของตำรับยา นี่ปู่ฤาษีนี่
จบตรงนี้ก็ได้ค่ะ จบที่ท่านก็ได้ค่ะ
ปู่ฤาษีนะอย่ายกเลยคุณนาย
จบที่ท่านก็ได้ค่ะจบที่ท่าน
นี่ถ่าย ถ่ายใกล้ๆ ปู่ฤาษีนี่ก็พันกว่าปีนะปู่ฤาษีนารอดอ่ะ สมัยพระนางจามเทวีสร้าง เดี๋ยวผู้กอง